สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะมา มาสอนทำสร้อยแบบ สร้อยถักแบบง่ายๆนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนเป็น เอฟ ซี เม้นมาว่าถ้าถักทั้งเส้นอย่างนี้มัน มันใช้เวลาและก็ ยากครับ เขาก็อยากทำแบบง่ายๆไว้ใส่เองหรือว่า ไว้ขายได้นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาถักแบบ แบบผสมเชือกร่มแบบนี้ครับ แบบปรับได้ถักเฉพาะตรงนี้ครับถักเฉพาะตรงนี้ครับ แล้วก็ปรับได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวใส่ให้ดูเนี่ย เป็นถักแบบผสมเชือกร่ม แล้วเราก็ปรับสั้นยาวได้ครับ นี่ครับ นี่ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลามาชมวิธีกันเลยครับผม ก็มาดูสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับคือวันนี้ผมใช้เชือกร่ม ประมาณสาม สามมิลนะครับสามมิลนะ หรือว่าเพื่อนๆมีขนาดไหนก็ลองเอามาทำดูก่อนนะครับ ว่าไม่ได้จำกัดนะครับแต่วันนี้ผมใช้สีขาวนะครับ ใช้สีขาวถักตรงกลางแต่ข้อเสียของเชือกสีขาวเชือกเทียนมันจะดำง่ายนะครับ แต่วันนี้ลูกค้าเขาอยากได้เราก็จัดให้ครับ ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่นะครับถ้าใช้สีขาวล้วนๆนี่ครับความยาวของสร้อยที่ผมจะทำนะครับวันนี้จะทำเป็นแบบ ปรับได้รูดได้นะครับก็ประมาณนี้ครับ ประมาณสามสิบหก สามสิบหกนิ้วนะครับ เพราะว่าเราจะเผื่อไว้ทำที่ปรับได้รูดได้นะครับสร้อยตัวนี้ นี่ครับสิ่งที่ต้องเตรียมมีสีขาว เป็นเชือกเทียนเบอร์สองครับ นี้ก็มาตัดเชือกเทียนเบอร์สอง อย่างละสามเส้นนะครับ ตัดอย่างละสาม นี่ครับตัดอย่างละสามเส้นความยาวอยู่ที่ตัวเราจะเลือกเอานะครับวันนี้จะทำค่อนข้างยาวหน่อย นี่ครับ หลังจากนั้นเราก็มาหากึ่งกลางนี่วันนี้ผมใช้ความยาวนะครับความยาวประมาณนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ขึงให้ตึง หาจุดกึ่งกลางครับ เพราะว่าวันนี้ผมจะถักเป็นสองด้านครับ ก่อนจะถักต้องขึงให้ตึงครับนี่ แล้วก็มาหาจุดกึ่งกลาง เหมือนถักต่อกันนะครับไม่ได้ถักยาวทีเดียวเพราะว่า สาเหตุที่ต่อกันจะได้ไม่ต้องถักยาวไปเลยทีเดียวเพราะว่าตรงกลางผมจะทำเป็น เป็นห่วงสามชั้นครับก็เลยไม่จำเป็นที่ต้องยาว ต่อกันไม่เป็นไรครับเพราะว่าเวลาเรามาทำห่วงทับมันก็จะไม่มองไม่เห็นรอยต่อครับ นี่ครับ มัดก่อนสามวันนี้ใช้สามเส้นครับ นี่ครับถักง่ายๆเรียงกันสามเส้นแบบนี้อีกข้างหนึ่งก็จะถักไปด้านโน้นครับ ถักเลยครับเพื่อนๆนี่ครับจับเส้นแรกก่อน จับให้ถูกนะครับเพราะว่าเป็นสีเดียวกันอาจจะ จับผิดเส้นได้นะครับนี่ครับ ถักไปเลยครับถักทับบนตลอดนะครับ ยิงยาวไปเลยทับบนทับบนนี่ครับจับ ขอให้เราจับเชือกถูกครับ จะได้ไม่บิดนะครับจะได้ออกมากลมครับนี่ครับ นี่ครับทับไปเลยทับไปเรื่อยๆครับ ไปอย่างนี้จนกว่าจะได้ความยาวนะครับเพื่อนๆถักแบบนี้เขาเรียกลายกลมครับ ถักทับเชือกร่มไปเลย เพราะวันนี้เราจะ ถักไม่เยอะครับถักแค่ตรงกลางแต่แต่จะยาวหน่อยนะครับ จะไม่ได้ถักทั้งเส้น สำหรับคนที่แบบว่าอยากได้ สร้อยห้อยพระห้อยวัตถุมงคลก็ลองดูนะครับลองถักดู เป็นสร้อยที่แบบเราถักใส่เอง นี่ครับ จริงๆตรงนี้เอาสีอื่นก็ได้นะครับสีที่มัน สดใสกว่านี้หรือว่าสีดำล้วนครับสีขาวก็ไม่อยากแนะนำเท่าไหร่เพราะมันจะดำเร็วครับเวลาเราไปใส่โดนเหงื่อครับนี่ครับ หลังจากได้ความยาวมาแล้วฝั่งโน้นผมก็จะถักไปอีกเหมือนกันเหมือนด้านนี้นะครับ <coughs> จะถักเหมือนด้านนี้เลยนะครับ อันนี้เราก็มาเก็บตรงปลายมันให้เรียบร้อยนะครับนี่ครับทับเป็นลายเกี่ยวผมใช้สองเส้นทับเลยครับ ทับเป็นถักเป็น ให้มันเป็นเหมือนเกลียวครับเพราะว่าตรงปลายมันจะได้ มีความสวยงามตอนจบอะครับตอนจบ นี่ครับ นี่ครับ หรือใครจะไปออกแบบวิธีจบแบบอื่นก็ได้นะครับ มันก็จะให้มันดูให้มันดูสวยครับ ตรงนี้ผมก็จะ ถักออกมาหน่อยนึง ให้มันไล่เป็นเกลียวแบบใหญ่เล็กๆลงมาครับ จนสุดปลายครับนี่ครับ เพื่อนๆก็เอาเป็นแนวทางแล้วก็ไปออกแบบเองได้นะครับ เพราะว่าแต่ละช่างจะไม่เหมือนกันนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วตรงนี้เราก็ตัดแล้วก็ไฟแช็กหล่นนะ เชือกพวกนี้ใช้ไฟแช็กนะฮะ พวกเชือกเทียน ตัดแล้วก็เก็บรายละเอียดด้วยไฟแช็กนะฮะ เรียบร้อยครับ แล้วเราก็ไปทำอีกด้านหนึ่งเหมือนให้เหมือนด้านนั้นครับ เท่าๆกันครับ นี่ครับมาถักอีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับ มาต่อนี่ถักด้านนั้นเสร็จก็มาต่อด้านนี้ครับ นี่ครับทับกันไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวรอยต่อนะครับ เพราะว่าเราจะมาถัก ถักไอ้ห่วงทับตรงนี้ครับ ให้เป็นรอยต่อเลยไม่เป็นไรครับ นี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับ ก็มาถักทับกันไปเลย ถักเหมือนเดิมนะครับ ถักเหมือนเดิม นี่ครับทับไปเลย นี่ครับถักทั้งสองด้านก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ครับ เป็นสีขาวนะครับเพราะว่าเขาอยากได้สีขาวตรงนี้ผมก็จะมาทำเป็นห่วงทับเราก็จะไม่เห็นรอยต่อนะครับ ก็มาดูขั้นตอนต่อไปนะครับว่าจะทำแบบไหนทำอย่างไรครับ นี่ครับสวยงามเหมือนกันนะครับแต่สีขาวข้อเสียของมันก็คือ มันจะ ใส่ไปมันจะดำเร็วครับเพื่อนๆถ้าเปลี่ยนสีอื่นได้ก็เปลี่ยนนะครับอันนี้ทำให้ลูกค้าครับผม ครับเราก็จะหาเศษเชือกมาพันตรงรอยต่อนะครับสาเหตุที่พันนี่ไม่ใช่ว่าเพื่อปกปิดรอยต่อนะครับ คือเราจะ ให้มันนูนขึ้นนะครับเวลาเรามาทำ ห่วงชั้นมันก็จะสวยงามครับให้มันนูนให้มันเพิ่มความนูนสันขึ้นครับนี่ครับ พันไปเลยครับพันให้มัน สูงสูงขึ้นครับ แต่อีกอย่างหนึ่งก็เหมือนปกปิดรอยต่อเหมือนกันครับมีส่วนเหมือนกันนี่ครับ ก็จะพันเอาเศษเชือกก็ได้ครับเพื่อนๆเอาสีอื่นก็ได้ นี่ครับพันให้มันนูนขึ้นนะครับตรงกลางที่เราจะทำห่วง เพราะเพราะเราจะทำเป็นห่วงสามชั้นนะครับ ถ้าเราไม่พันมันก็จะห่วงมันก็จะไม่นูนสวยนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ เพื่อให้มันดูสวยงามแล้วก็นูนขึ้นครับ พันไปเลยครับตรงที่เราจะทำห่วงครับ นี่ครับนูนสวยแล้วต่อไปก็เป็นขั้นตอนทำห่วงนะครับ ทำไอ้ชั้นแรกครับ นี่ชั้นแรกผมใช้สีแดงครับก็มาขึงตึง ถักเหมือนทำกรอบพระเลยครับถักเหมือนกันเลยครับ นี่ครับมาขึงให้ตึงแล้วก็จะถักเป็น ชั้นแรกเลยครับชั้นแรก เพราะว่าห่วงตัวนี้จะมีสามชั้นครับเขาเรียกห่วงสามชั้น นี่ครับขึงให้ตึงเป็นอย่างนี้แหละครับ นี่ครับให้ตึงให้ อย่าให้หย่อนหย่อนนะครับถ้าหย่อนมันก็จะไม่ออกมาไม่สวยครับไม่กระชับ แล้วก็เอาอะไรมาดันดันมันหน่อยครับให้มันตึงๆครับนี่ครับ จะเอา อะไรมาดันก็ได้ครับให้มันตึง นี่ครับ ชั้นแรกใช้สีแดงครับนี่ครับ นี่คือห่วงชั้นแรกจะทำกว้างหน่อยนะครับ แล้วก็กะดูเอานี่ครับ ล็อกให้อยู่ก่อนครับล็อกให้อยู่ก่อน นี่ครับ ก็ไขว้ไปเลยครับไขว้ไป นี่ครับไขว้กันไปแล้วก็ ทับข้างล่างแล้วก็ล้วงขึ้นมาแล้วก็ ฟืบแล้วก็ล็อกไปอีกรอบหนึ่งครับ ถักด้านละสองครับ นี่ครับไปเรื่อยๆครับจนได้ขนาดนะครับ นี่คือชั้นแรกนะครับ ชั้นที่สองเราก็ทำย่อลงอีกเหมือนเดิมนั่นแหละครับ อันนี้เคยทำให้ดูบ่อยนะครับ นี่ครับ ทุบ นี่ครับ จนให้ได้ขนาดครับ นี่หลังจากได้แล้วเราก็ทับลงไปเลยครับนี่ทับลงไปทับตรงที่เราพันไว้มันจะได้นูนๆนะครับนี่ครับ นี่คือชั้นแรกนะครับชั้นแรกเราก็มัดปกติครับ มัดไปครับมัดไป เสร็จแล้วก็มาทำชั้นที่สองชั้นที่สองก็ให้มัน ย่อลงมาครับทำเหมือนเดิมครับ นี่ครับ นี่ครับชั้นที่สองครับผมใช้สี ออกสะท้อนแสงนะชั้นที่สองก็ถักเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ทำให้มัน ย่อส่วนลงมาให้มัน จะได้เป็นชั้นๆไปนะครับนี่ครับ แล้วก็มัดเหมือนเดิมครับเพื่อนๆมัดเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิม ย่อส่วนลงมาให้มันดูกลมกลืนให้มันสวยงามเป็นชั้นๆไปครับ นี่ครับ หลังจากนั้นมาทำชั้นที่สามครับชั้นที่สามก็ถักเป็นห่วงก่อนนะครับนี่ครับถักเป็นห่วงก็ วันนี้ผมใช้สีเหลืองนะครับใช้สีเหลืองถักเป็นห่วง ถักเป็นห่วงก็ใช้ ขั้นตอนคือถักเป็น ลายแบนนะครับนี่ครับ ถักไปเลยครับเหมือนเหมือนเราถักลายตะกรุดนะครับถักขึ้นถักลงทับบนทับล่างอย่างนี้ครับ ก่อนที่จะเป็นห่วงนะครับ เราก็กะดูว่าจะเอาห่วงใหญ่ห่วงเล็ก นี่ครับ นี้ใช้สีเหลืองครับ เป็นห่วง นี่คือชั้นที่สามนะครับเพื่อนๆ อาจจะหลายขั้นตอนหน่อยแต่ก็ จะได้ออกมาดูสวยงามนี่ครับ หลังจากถักแบบนี้แล้วเราก็สอดตัวนี้เข้าไปครับ นี่ครับสอดเข้าไปเลยครับ เอาเดี๋ยวสอดด้านนี้ให้ดูก็ได้สอดด้านนี้สอดด้านไหนก็ได้ครับแล้วแต่เราถนัด นี่ครับสอดเข้าไปตรง อย่างนี้ครับแล้วก็ดึง ดึงให้มันเป็นห่วงอ่ะเพื่อนๆแล้วก็จะได้มาถักทับอีก นี่ครับเป็นห่วงอย่างนี้ครับ แล้วก็มาถักทับค่อยๆดึงนะครับเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ถักทับมันก็จะกระเด็นออกมาก็ได้ นี่ครับ ก็ถักไปเลยถักเป็นลายแบนเหมือนกัน ถักไปด้านหนึ่งก่อนนะครับ หมุนให้มันตรงนะครับเพราะว่าห่วงตัวนี้มันจะอยู่มันจะไปอยู่ตรงกลางครับนี่ ปึ๊บ ถักลายแบนทับไปเลยครับด้านนั้นก็เหมือนกันครับ ด้านนั้นก็จะไปถักเหมือนกันนะครับ ถักถักอีกด้านหนึ่งเหมือนกันครับนี่ครับ นี่ครับ อีกด้านหนึ่งเราก็มาถักทับเหมือนกัน นี่ เหมือนเดิมครับ ถักเหมือนเดิมครับ นี่ครับ อีกด้านหนึ่งก็ถักแบบนี้เหมือนเดิม ถักไปเลย ทับกันปึ๊บ นี่ครับ ถักลายแบนเหมือนเดิมทุกอย่างครับ ให้เท่ากับด้านนู้นครับ อันนี้ตรงห่วงเราจะเอา หาอะไรแหลมๆมา แย่หน่อยนะครับ จะได้เป็นรูสวยงามครับนี่ครับ ตรงห่วงนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้อะไร แย่ให้มันดูกลมสวยครับ หลังจากนั้นครับนี่เราก็ตัดลนไฟให้เรียบร้อยเสร็จแล้วก็มามัดใส่กับตัวนี้ครับนี่ครับทำรูให้มันสวยๆก่อน เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับทำสามชั้น เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเข้ามาดูครับทำตัวนี้ก่อนนี่ครับแล้วก็มัดให้มันเรียบร้อย สีก็แล้วแต่เพื่อนๆจะไปเลือกนะครับ ว่าจะเอาสีอะไร นี่ครับมัดให้มันอยู่ครับเพื่อนๆมัดให้แน่นมัดให้อยู่ครับ เนี่ยก็ตัดไฟแช็กลนเหมือนเดิมครับ <coughs> ตรงนี้อาจจะเอากาวมาช่วยนะครับ นี่ครับ เอากาวร้อนมาช่วยหยดหยอดหน่อยครับอย่าอย่าใช้เยอะนะครับเพราะเรามัดมันก็แน่นแล้วครับ เรามัดก็แน่นหนาแล้วไม่มีหลุดครับแต่ว่า เราเอากาวมาช่วยช่วยหน่อยหนึ่งนะครับ นี่ครับเรียบร้อยขั้นตอนต่อไป ก็มาทำที่ ปรับ ได้ครับ ปรับสั้นยาวได้ครับ นี่ครับมัดเชือกเข้าไปเลยมัดเชือกเข้าตรงปลาย ความยาวก็พอสมควรครับ มัดเชือกไว้ตรงปลายทั้งสองฝั่งครับฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิม นี่ครับมัด มัดไปเลยครับมัดไปเลย เสร็จแล้วก็เอาไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ครับมัดหลังจากมัดแล้ว ก็ไปอีกฝั่งหนึ่งมาอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับมามัดติดตรงนี้ครับ เราจะทำเป็น ปรับ ปรับได้ครับปรับสั้นยาวได้ รูดได้ครับนี่ครับ นี่ครับเราก็มามัดให้อยู่ครับ มัดให้อยู่มัดให้อยู่แล้วก็ต้องสวยงามด้วยครับ สวยงามเรียบร้อยด้วยนะครับ นี่ครับทำตามเลยได้เลยครับนี่ครับพันให้มันสวยให้มันดู งานเรามันสวยขึ้นนะครับ อยู่ที่ตัวเราจะทำครับให้มันสวย นี่ พันไป นี้เราก็มัด นี่ครับมัดให้เรียบร้อยครับผม นี่ แล้วก็ไฟแช็กหล่นนะครับ ไฟแช็กหล่นมันจะอยู่ครับ นี่ครับ ก็หล่นไฟไปด้านหนึ่งก่อนนะครับ มันก็หล่น นี่สำคัญตรงนี้นะครับสำคัญตรงปลายนี้เราจะตัดแล้วก็จะลนอย่าให้ไปโดนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ว่าลนตรงนี้มันจะไปติดกับอีกเชือกตัวหนึ่งมันเพิ่มความ แน่นหนาครับลนให้แล้วก็ไปติดกับ นี่ครับเห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือนกาวเลยครับนี่มันจะติดกัน ตรงนี้ก็สามารถขยับได้นะครับเพื่อนๆต้องดูด้วยนะครับนี่ครับ เปิดปิดได้ ฝั่งโน้นก็ไปทำเหมือนกันครับ ก็จะเป็นสร้อยแบบปรับได้รูดได้ครับผม นี่ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนเดิมครับ ทำแบบข้างนี้แหละครับ แล้วก็ไล่มาไล่ให้มันตรงนะฮะแล้วก็มามัดอีกข้างหนึ่ง เหมือนเดิมทุกอย่างครับผม ดูให้มันเท่ากันสวยงามนะครับเวลาพัน นี่ครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งมันจะได้เหมือนกันครับ ก็อันเป็นอันว่าเสร็จครับสำหรับ สร้อยแบบปรับได้แบบ สามชั้นนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ปรับได้รูดได้ครับ ปรับได้รูดได้ อยากได้สั้นก็ได้ อยากได้ยาวก็ได้ครับ นี่ครับ ไปลองทำดูนะครับผม ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก